นมัสการครับปู
นมัสการครับปู่
นมัสการครับ
อ่าเจริญพร
การครับ เป็นไดผู้เพิ่นสิมามาบวงสรวงเพิ่นมาบ่ปู่
วันนี้ ผมว่า มื้อนี้เพิ่นไปที่สามสิบบ่มื้อนี้
มื้อนี้สามสิบเบิดมื้อมื้อนี้
มา เออเออมื้อนี้เพิ่นไปชัยภูมิ กลับมาเพิ่นเราว่าซั่นยังเสียมา
เพิ่นว่าสิมาบวงสรวงว่าเป็นจะได้เลขได้เบอร์นำบ่
จากเพิ่นว่าสิมาอยู่ละจะมาจากชัยภูมิก่อน
พูน เก้าเก้าหนึ่ง
อืม
เพิ่นว่าสิมาอยู่บ่ โอ้ใครอยู่ซั่นเขาว่าซั่น
มามาท่านบ่ปูงวันนี้บ่เพิ่นว่าสิท่านบ่
อืม
ท่านใด มื้อนี้มื้ออื่น
มืออื่นเลขออกเหรอ
เฮ้ยเรียกออกแล้วเพิ่นว่าท่านเพิ่นจะ
บ่ท่านนั่นว่าโอ้เสียดายเนาะ
มาตุ่มกันไหม
เพิ่นเพิ่นบอกว่าว่าว่าเพิ่นไปหยังไปชัยภูมิ
ไป เพิ่นว่าจะโดนแล้วนะเป็นผาป้านี่ละ
เพิ่นก็ไปจุดธูปจุดเทียนคือกันบ่จุดธูปจุดหยังขอโชคคือกันบ่ได้ถามมันบ่เพิ่นได้เลขตัวใดปู่ ไม่ได้ถาม
เออไม่ได้ถาม
มีแต่ปู่นี่นะได้เลขไม่แล้วบ่ปู่
อืมตัวเก้าเพิ่นละ
เนี่ย คือว่าได้เลขไม่มาแล้วเฮ้ยจังไหน
ไม่กับตัว ลองลอกละ
โอ้โหตัวร่องๆแต่ว่าตัวเด่นยังเป็นตัวเก่าอยู่มันบ่
เออ
เออเอาสั่น
ตัวเด่นก็คือสองเจ็ดสองเจ็ดตัวร่องก็คือสองห้า
อืมตัวร่องสองห้า
อืม
อืมตัวเด่นคือแปดสองเจ็ด
อืม
ตัวร่องก็สองห้า
ตัวร่องสองห้า
มีรางมีบนบ่มีจังไหนบ่นี่ปู
สองเจ็ดบนสองห้าล่างก็แล้วแต่นั่นดอกน้อยโยมเนาะเออพิจารณาเอา
ครับผม
แต่เด่นตัวเดียวฟันธงทีเดียวสองเจ็ด
อืมครับ
ถึงวันนี้
เป็นจังไหนก็ได้เพิ่มขึ้นมาตัวเลขบ่นี่ไปฟันลักษณะใดปู
ความฝันว่ามันสุดยอด
สุดยอด
สี่มือติดต่อกัน
ไม่ไปฟันอยู่สูงปานนั้นบ่ปูเอาล่องวางดู
แปลกกันดีเนาะเดี๋ยวบอกไปก็ความฝัน
อืม บอกไอ้บอกจังไหนไปที่ท่านได้เว้ากันในเกียร์หกกมาเนาะปูเนาะ
แม่นบ่
ฝันสี่มือติดเลยบ่ปู่
ติดสี่มือติดกันก็
ฟันความความความเลขนี่
มันก็คือฝันดี
ฝันวางไหนเว้าสู่ฟังในมือแรกฝันยังไงปู
กับฝันเมื่อแรกเนาะ
ครับ
ฝันว่า น้ำท่วมนี่เพียงข้อนะแถวนี้
ครับ
ผู้ไปโยกพ้น
ครับ
อันนี้ว่าจะย่อเนาะ
ครับ ปูไปอยู่พุ่นนี่คือไปอยู่ไสอยู่พุ่นนี่
เมื่อน้ำมาแต่ใจเสียหลายโยกตินั่นล่ะ
โอ้อยู่กุฏิเฮ็ดไหมนี่เนาะ
เจจังเออ แล้วมือที่สอง หันเห็นในหลวง
ครับ
ล่อทิพย์นี่ละ
ครับ
เพิ่นก็ มัน ลงจากเครื่องบิน แล้วมามามานั่งรถคันนี้
โอ้มานั่งรถ
เออเขาไปนั่งเฮ้ยเอา ก็เลยว่าเอามาอย่างนอกมานั่งอย่างอยู่รถเก่าๆสิ
แปดเจ็ดแปดแปดเนี่ย
นั่งล่อคนสิเออก็นั่งล่อ อันมันเขาสิมาขับรถมารับเขาในวังมาสั่นเพิ่นมาจากชลบุรี
โอ้ครับอันนี้ก็คือฝัน
เออมือที่สามมาเนี่ย มือเด็ดคาคาที่บัดเนี่ย
บ่
อืม
ครับ
บัดนี้คลิป มาปูปู คลิปเป็นเถมาไทยถือเมื่อทุกคนมาตันเอาถือตัวไหนแล้วนะถือตัวผู้บอกแล้วว่าตัน ไปแม่ฟ้าไปขอเพิ่นได้ไหมเงินสามแสนมาให้ค่าทีว่าตัน
อืม เพิ่นว่า
เออนี่ความฝัน แล้ววันนี้พ่อมันขึ้นขึ้นเรื่องวันนี้ วันนี้กลางเว้นมันง่วงง่วงวันนี้
อืม
เอาก็มาฝันอีก
ง่วงว่าท่านในนอนคือสิฝันแล้วปู
มันก็นอนแล้วเออเสิร์ฟเสิร์ฟไปประมาณหานาทีนี่ละ เราก็ไม่พูดไปปลูกอีกมัน ปูปู คิดถือเลขอีกก็ได้ไปถือถือแล้ววันที่หนึ่งไปยังนอนถือวันที่หนึ่งบัตัน
อืม
นี่ความฝัน
ครับ
พาไปเอาเงินสามแสนบัตัน
อืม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 
อันนี้มาจ่ายค่าทีบัตัน นี่ก็คือความจริงมันบอกมันฝันคือความจริง
อืม
แล้วที่ว่า
ฝันย่ำขึ้นแล้วสมบัติปูฝันฝันย่ำขึ้นแล้ว
เออฝันขึ้นแล้วเออเออซ้ำนี่ละมันเออมันนี่
ฝันฝันไอ้ว่าอ่าเขาเจ้าถือเรียกให้
เออว่าคลิปว่าคลิปถึงเมื่อแต่ละหูเนี่ยผู้ใดมาบอกยี่นี่
เออ โอ
คลิปผู้ใดยี่นี่เออ
้ อืมอืมอืม
บัดนี้เห็นเรื่องง่อยบักดำดำ แม่นหลานหลานนั่นนะเยนวลบอกคือไผ่บัดพันมาเห็นมันเรียกมันมากับเยนวล
ครับ
เออแม่นผู้เดียวกันนี่ถามว่าเขาเงินนี่ก็คือสิเลิก
ว่ากันฝันคักป่านนี้คันว่าเขาเลิกเลย
เลิกเลย
<coughs> เลิกบอกหรือบ่เลิกหยังปู
เลิกบอกเนี่ยละ
บ่
เลิก คิดพร้อมเลิกว่านี่คิดพร้อมนะ
อืม
คือคักโพด
ว้า สิแม่นของปูอีหลีก็บ่จักแล้วเนาะปูเนาะ
หรือว่าแบ่งกัน
แต่ว่ามันน่าคิดอยู่ที่ปูเพิ่นบอกว่าให้ไปเอาเงินสามแสนนี่ไหม
เออเนี่ยตัวเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยกายพิจารณาเอา
ละ ระวังดีๆเด้อเงินสามแสนเนี่ย
ระวังดีๆแม่น
อืมเพราะมันสองเสือเทียดกันมือเดียวกันเพราะว่า
เงินสามแสนนี่สิเป็นเลขหยัง
สิบสองนาทีนะ
โอ้
ก็พ่อบ่พ่อสิบสองชั่วโมง
เอาสิผม
ก็ฟันตอนตีสาม
ผมอธิบายดู สมมุติว่า ปูฝันย่ำขึ้นเนาะ
อืมอืม
คือคือคือฝันฝันช็อตสุดท้ายนี่
อืม
คือฝันย่ำขึ้น เตือนมาย่ำเว้นเลยอยากนอนเว้นอีกอยากง่วงอยากนอนเว้นอีกมาฝันย่ำเว้นอีก
อืมอืมเพิ่งมีมือนั้นมือเดียวนอนเว้นน่ะนะ
โอ้
ไว้นั่นพ่อเสียบแล้วก็แต่ลุงตื่น
โอ้
ว่าเขามาบอกนะคิดถืออีกแล้วว่าท่าน
ครับ
ถือตัวไหนตัวตัวที่ปูบอกไปในคลิปมันแล้วว่าท่าน
อืม
ก็คือ อันว่าเขาเงินนี่ก็คือเลิก
ครับ
เลิกตัวแนว
ครับ อ้าว
เดี๋ยวลองเบิ่งวันที่สองเนี่ยเมื่อตัดสินเด้อโยมเด้อ
ครับ บ่เลิกละขันย่ำฝันดีก็บอกคือเก่าละปูเพราะว่า
มันมันปันปันเนี่ยเถือว่าหำว่าเขาก็เถือว่า
ครับ
ดวงบ่มีวาสนาบ่มี
ครับ
แต่ที่เฮ็ดไปหยังเฮ็ดไปบ่มีประโยชน์
เอาความหมายเฮาก็
เพราะมันฝันปานนี้
เฮาเฮ็ดวัดเนาะ
อืม
เฮาเฮ็ดวัดเขาเจ้าถือน้ำเขาเจ้ามีศรัทธาก็มาสร้างเฮาบ่ได้ว่า
ก็ไม่ได้นะเราเมื่อเช้าหลายหลายนี่คนมาเอา
ไปซีเรียสกับเลขกับเบอร์ปานนั้นเนี่ย
รบกันยุพน เนี่ยโยมทั่วไปเอาปู่เพิ่นสิบวงสรวงมื้อนี้ที่ว่าซั่น
ครับ
โยมเคยลังออกมาหลายแถวว่าซั่น
อืม
โยมแต่บ้าน
ครับ
นายโยมนี่ ก็คือเขาแน่นอนถอยเรียกอ่ะ
ครับ
นำว่าเขาก็
อืม บ่บวงสรวงปู่กับจุดให้ในเปียงผู้สื่อสารกับภูมิเจ้าที่แถวนี้ได้เวลาบวงสรวงปู่ว่าแม่นบ่ไปจุดธูปจุดเทียนให้เพิ่นน่ะ
อืมก็ว่านั่นได้บวงสรวงนะคตินั่นเพิ่นอยู่เนี่ยพระแก้วก็ได้มาจากคุณนี่นี่
อืม
มาจากกันวัด ผู้ใหญ่เพิ่นนี่ปู่
ครับผม
บรรทัดเพิ่นนี่ให้มา
เอาจังซี่ข้าเทียปูบ่หมานน้ำฝันปูหมานน้ำทูบปูล่องจุดบงดูทูบ มีบ่ทูบ
อ่าก็มีเอาจุดธูปมัน มันก็มีตัวนั้นบ่แม่นบ่
เออการหาลาทูบเสียงเลขนี่ล่ะปูล่องจุดบงดูเพราะว่างวดบางนึงนี่
เออมัน มันบ่ได้เสี่ยงนะ มันบ่มีธูปบ่มีธูปตัวนั้น
เอามันจะอึดบ่มาน้ำห่อนี่แม้ที่เขาเจ้ามาถวายนี่มันสิมีมาอันนึงหรอดิปู
เออยังเสียไปใส่เรื่อง
นี่นี่น้ำจังสีมันก็ต้องมีนี่
มันมันยกถิ่ม
อันละข้าเทีย
ลองเบิ่งงานโยม
ปูค่ะ
ข้าเทีย
ปูค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวมาวันที่สามเลยค่ะ
เอฟซีได้เอฟซีได้
วันที่สามอ่าที่
มาถวายพระนี่เด้เพิ่นซื้อ
เพื่อนถวายพระประธาน
เออ
ตั้งเทียเนี่ยปูอาจสิบ่หมานน้ำฝัน ปูก็ลองจุดธูปเบิ่งเพราะว่างวดบางนึงนี่ปูก็ไปเปิดพุ่มเปิดหยังหยังเรียบร้อยแล้วก็ให้เขาเจ้าจุดมันไง
มัน อืม
เก้าเก้าหนึ่งกันผู้ซื้อเปลี่ยนมันถือว่าสามตัวตัวปูหั่น
มีบ่
คือติดโต๊ะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว มื้อแรงสิไปเอามื้อแรงสิไปเอาสิไปมาจุดเบิ่งเด้อ
ลองจุดเบิ่งดู เมื่อแรงจังไรที่ไทยให้เบิ่ง เอฟ ซี เบิ่งเดี๋ยวนี้ปู
พี่ข้องมีวะ
มีบ่
อาจูนี่ถูกปะ
เอาลองเด้อสาธุเด้อขันบุญผ้าวาสนาที่ได้เฮ็ดได้สร้างวัดว่าอารามนี่ก็ได้ปูสวยที่ได้เฮ็ดได้สร้าง อ่า ก็ให้จุดธูปนี่ให้เป็นเลขเป็นเบอร์ให้ตรงกันครับเลขที่เราฝันว่าเหือสิบ่ตรงอีหยังก็แล้วแต่กันให้เลขสวยๆงามๆให้เป็นเลขที่อ่าที่ได้เฮ็ดได้สร้างวัดต่อไปกระเบื้องเอารถเด้อพ่อพี่น้องกระตอบเพิ่นอยู่ก็ได้นี่ล่ะเบิดวัดเบิดว่าก็มีเท่านี้ล่ะเนี่ยมองเพิ่นอยู่เพิ่นเศร้าก็ได้ อ่า
เห็นบ่เห็น
เมื่อใดฝนตกมานั่นเนี่ยครับฝนหัวลงทั้งใน
มีแล้วฟังพระ
อ่า
ถิ่นมันเมิด
ปูเพิ่นก็เพียงอยากเฮ็ดสร้างวัดสร้างว่าล่ะสาเหตุที่เพิ่น อันนั้นก็ได้สาเหตุที่เพิ่นบอกเลขบอกเบอร์ก็ได้
อ้าวเห็นแล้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 ว
จุดประสงค์ก็บ่มีหยังใดๆทั้งสิ้นบ่มีหยังมากมายดอก
ไข่ไข่
อ่า
ลองเบิ่งดูอ่ะ
ก็เบิ่งเอาครับเอาอันนี้เป็นกุฏิปูเด้อทั้งพี่เป็นโรงครัวครับนี่ครับนี่โรงครัวต่อไปหันเป็นห้องน้ำครับหกกระใส่ประตูหลังจากที่บ่ใส่ประตูมาโดนแล้ว
ได้มาแล้วทูบนะ
อ่าหกกระใส่ประตูเอาวันนี้ปูก็จี ไปจุดธูปให้ล่องเบิ่ง นะครับเพราะว่างวดว่างหนึ่งนี่ปูก็อธิษฐานจิตให้เพิ่นจุดล่องจุดเบิ่งเด้อปูเด้อ <coughs> จุดรถจุดไม่หันละเดี๋ยวจังหน่อยเดี๋ยวค่อยสิไปทายปู ตอนนี้ปู่ก็กำลัง บอกเจ้า ที่เจ้าทางบอกพุ่มจุดธูปเรียบร้อยแล้วก็จะไปจุด จุดธูปเจียงไทย อ่า ครับจุดธูปเจียงเลขกันละไปเดี๋ยวหาเบิดหนึ่งครับพ่อพี่น้องครับ อ่าหลังจากงวดที่ อ๋อบานี้ช่วงล่อนะครับช่วงล่อก่อนธูปที่ใหม่ให้เห็นตัวเลขว่าตัวใดนะครับตอนนี้ปู่กับที่มาเว้าอภินิหารสู่ฟัง
เออเรื่องอภินิหารเล็กๆน้อยๆผู้เสือกตินั่น
อ่า ครับ
คือปู่ก็ได้ว่าเออเมื่อนั้นหมอนัดไปอำเภอเพี้ยน
ครับ
ก็รถขึ้นเนี่ยไป ข้าวเดียวบ่พอสิบนาทีถึงอำเภอเพี้ยนเอ้า ตกใจเอ้ามันคือ มันหอยเลี้ยวจ้ะ มันเป็นจังไหนไม่คิดอยู่ตั้งโดน แล้วมาเนี่ยก็เลยมาเสีย พอกลับมาแล้วก็มาเสียยศมือ
รถห้างอยู่เสมอ
อืม ก็รถเนี่ยยศมือเอาแต่ก่อนบ่เปลี่ยนนะ ยังบ่เสียบ่น่ะ ไปอำเภอเพี้ยนเพราะว่าสิบนาทีนี่
ฮอด
อ้าว ขับรถไปเอง
อืม
อืมแล้วก็แค่นี้เหลือเสืออย่างนี้
อืม
เอาจนตกใจเนาะ
ครับ ได้เบิ่งไม้บ่ล่ะนี่น่ะในเวลานั้นน่ะปู่ได้เบิ่งไม้รถบ่เวลานั้น
เบิ่ง
บ่ มันบ่เบิ่งไม้รถเลียนร้อยหกปุ่นมันก็ข้าวเดียวอย่างนี้
แต่จังแม่ก็ไปบ่บ่บ่ถึงถ้าสิบกว่านาทีนี่
ว่า
ยี่สิบโลเนาะ
อืม
ยี่สิบกิโล
ครับยี่สิบกิโล
แม่นจะไป เป็นนั่นพันเงยบ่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 นั่นนะงั้นมาไปเงยไปจอดเงยอยู่หัน
ครับ
เขาในวัดนั่น
อ่าปู่กำลังสีเว้าสู่ฟังมาอย่าลืมเลขทะเบียนรถเด้อปู่กำลังสีเว้าว่ายังสั้นเดี๋ยวนี้นี่
เอามาเพื่อมาสิเออ เจ็ด แปดแปดก็พิจารณาเอา
อ่าเลขทะเบียนรถก็คือแปดเจ็ดแปดแปด เลขทะเบียนรถปู่เด้ แปดเจ็ดแปดแปด อืม รถขั้นดังกล่าวก็เป็นขั้นนี้แหละครับพ่อพี่น้องครับเอา
ขั้นนี้ละเอาเบิ้งเอาพิจารณา
แยกไม่เบิ้งนี่
ผู้กับฝันเกี่ยวพร้อมเนาะฝันว่า
เอา อืม
ในหลวงมาขึ้นนั่งรถคันนี้
เออก็มานั่งเยอะต้องเป็นชั่วโมงนะ
ครับ
โอ้มานั่งรถขั้นนี้
ก่อนพวกตำรวจจะมารับนะ
แม่
โอ้นี่นี่นี่เหรอ
อืม
มาเบิ้งนี่
ไหวมานั่งรถก็ก็ยังซี่เนาะวะ
เดี๋ยวไปเบิ่งทะเบียนรถครับ
กอไก่ขอไข่
เออคืออย่างอายเพิ่นอยู่
แปดเจ็ดแปดแปด
เออบ้านนี้ว่าเออนั่งรอบพวกเขาจะมารับเขาไปในวังมาท่าน ว่าชัดเจนเนี่ย อย่าพาเดินไปตำรวจ บึนวันบึนวันมารถคันนี้ยอดเพิ่นก็มาจอดขวางประตูไว้ ดอดตำรวจมารับไป
อ่าตัวแรกได้สาม